ทั้งหมดแถวตรง เฮ้ยแดดอยู่แล้วยังขาตื่นนะฟองใหญ่กว่าเก่าบ่บาด
ทั้งหมดพนมมือ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ใครเอาใบลาไปวางไว้ที่โต๊ะครู
ผมครับ
ทุกคนฟัง เด็กชายทองจันทร์ป่วยวันนี้ไม่ได้มาโรงเรียน จึงให้ทุกคนระวังไว้อย่าซนนอนห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นเดี๋ยวจะไม่สบายเหมือนเด็กชายทองจันทร์ ใครไม่สบายบอกครูจะได้ให้กินยาป้องกันไว้ก่อน ไม่งั้นจะเสียเวลาเรียนหนังสือ เป็นคนอ่านหนังสือไม่ออก ทั้งหมดเข้าห้องเรียนได้